To NewsKand Fight today. Today have two person that we will come to fighting. Number one is Kittanat Payung Chai. And next person, the CEO of the NewsKand T, he is Nipipat Suksuran.
และในลำดับต่อไปจะเป็นการชั่งน้ำหนักครับซึ่งสองคู่นี้เนี่ยสูสีกันมากนะครับผม
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทอยน้ำหนักผ่าน
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนัก
น้ำหนัก996ครับ
The first person that is Kittanat Payung Chai. And the next person is Nipipat Suksra. And the referee is Tanger.
สองคนนะอย่าลืมนะว่ากฎอ่ะห้ามต่อยหน้ากันอันดับแรกเลยนะห้ามต่อยหน้า อันที่สองนะห้ามโกงข้อสอบนะเวลาต่อยห้ามโกงข้อสอบข้อ3ห้ามทำอนาจารห้ามเข้าหลังกันนะอันที่4นะครับคือห้ามนะห้ามเอาของทอดเข้ามากินในสนามขอกฎมีแค่นี้เลยเอาแบบหลักๆมี4ข้อยก1เริ่ม ต้ม
เฮ้ยกรรมการมึงอยู่ไหนกรรมการ กรรมการ กรรมการ กรรมการ
โอ้ย ห้ามทำอนาจารนะ ลดแต้มเลย
กรรมการไปนับนะครับ
ออกมาก่อนออกมาก่อนเลยออกมาก่อนไหวปะครับ เริ่มกันนี่ มาเริ่ม ปัง ปัง ปัง
โอ้ย อย่า อย่า
เฮ้ย
Fighting, no fucking.
เราห้ามอนาจารกันฮะในสังเวียนนี้
อีก10 วิ10
เอาไหม
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
เอาละครับ เอาละครับ มาครับทั้งสองคนเราเหมือนจะได้ผู้ชนะแล้วครับมาครับมา
มีหลายยกมีหลายยก
นะเฮ้ยเฮ้ยห่างกันเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ครับ
ก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นดีผมก็ทำผลงานได้ดูดีเนาะก็
แต่ผมเห็น
ซัดได้น็อกอยู่
คุณซัดเขาหรือคุณโดนซอยตรงนี้ครับ
ผมแค่ acting ยกแรก
โอเคครับ
ยกสองรอดูครับ
การต่อสู้ในยุคแรกที่อะไรยกแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ สูสีคนนี้ใช้ได้โหดครับ
โอเคครับผม ครับผม โอเคครับผม อุ้ย
ปัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปัง ปังโอ้ยปัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่ตาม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  เฮ้ย เลิกห้าออกออกอ่ะ อ่ะกว่านี้อ่ะกว่านี้โอเคนะเวลาเดินต่ออยู่งั้นเริ่มเลย
ป้องกันก่อนป้องกันก่อน
ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเค โอ้ย
shake hand ก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่เขายิงปืนโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยทุกคน